สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวโน้ตบุ๊ก Toshiba นะครับ รุ่น L830 นะครับ สเปคเครื่องนะครับ CPU เป็นของ Intel Core i7 นะครับ Gen 3 นะครับ หรือ 35170U นะครับ ระบบประมวลผลของ CPU นะครับ 1.90 GHz นะครับ RAM 4 GB นะครับ เครื่องนี้ RAM 4 GB แรม 4 GB ฮาร์ดดิสก์ 500 GB นะครับ การ์ดจอเป็นการ์ดจอ onboard นะครับ เป็น Intel HD Graphics 4000 นะครับ แบตก็ใช้งานได้ทนๆอยู่นะครับ ผม test แล้ว ลอง test แล้ว ครับ เรื่องแป้นเรื่องอะไรก็เรื่องแป้นเรื่อง touch ซ้ายขวา แล้วก็เสียงตัวรับ Wi-Fi ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติ เครื่องคือใช้งานได้ปกตินะครับ จอก็สวยๆนะครับ จอสวยๆ นี่ครับ จอสวยๆใสๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมา test เสียงให้ชมนะครับ โดยการเข้า YouTube นะครับ เครื่องใช้งานได้ลื่นๆนะครับ ไม่มีสะดุด ไม่มีกระตุกอะไรเลยนะครับ ใช้งานได้ลื่นๆอยู่
โอเลรีเจเนริส
นี่ครับเสียงก็มาชัดๆนะครับ เสียงมาชัดๆเลย
ดีงาม ทาปุ๊บซึมปั๊บ
โอเคนะครับ เนี่ยครับ ทัดซ้าย ขวาซ้ายขวาได้ปกติครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเครื่องนะครับ มาดูสภาพกัน โอเค นี่ครับ สภาพฝาหลังนะครับ ฝาหลังสวยๆนะครับ ฝาหลังสวยๆเลย นี่ครับ ด้านหลังนะครับ บอดี้ไม่แตกไม่หักนะครับ เจ้าของที่ขายให้เป็นคนดูแลของนิดหน่อยนะครับ เป็นเราดูแลของ นะครับ ก็ของก็เลยออกมา สวยนะครับ ออกมาสวย แล้วเครื่องก็ยังไม่โดนซ่อมมานะครับ โอเคนะครับ ครับ เปิดปิดเข้าหน้า Windows ได้แป๊บๆหนึ่งนะครับ ก็เข้าหน้า Windows ได้แล้ว ครับ มาทวนสเปคกันใหม่นะครับ CPU ตัวนี้เป็น Core i7 นะครับ Core i7 Gen 3 นะครับ ความเร็วของ CPU นะครับ 1.90 GHz นะครับ แรมเครื่องนี้เป็นแรม 4 GB เป็น DDR3 นะครับ DDR3 4 GB แล้วก็ Hard Disk นะครับ Hard Disk 500 GB นะครับ การ์ดจอเป็นการ์ดจอ On Board นะครับ เป็น Intel HD Graphics 4000 นะครับไว้ ทำงานไว้เล่นเกมกลางๆได้นะครับ แบตก็เก็บไฟได้ปกตินะครับ ส่วน ปุ่มก็กดได้ทุกปุ่มนะครับ ปุ่มพวกเสียง พวกปุ่ม พวก ทัชแพดพวกนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องคือเอาง่ายๆคือเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ ผมลอง test แล้ว test อะไรก็ผ่านนะครับ โอเคนะครับ